สวัสดีครับผมดุลครับ นี่ก็ จะมาถ่าย ในการปรับปรุง สถานที่ในโซนของบ้านพักรับรองนะครับ ที่เห็นลานอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำนี้ก็จะทำเป็น ลานกลางเต็นท์นะครับ แล้วก็เป็นที่ ทำกิจกรรมนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็พัฒนาเยอะนะครับ พัฒนาเยอะ ก็มีการ ลงหญ้าแล้วลงต้นไม้เพื่อให้ร่มเงานะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นบ้านพักรับรองของผู้บัญชานะครับ ซึ่ง ท่านผู้การนะครับ ท่านก็ ลงมาควบคุมดูแลด้วยตนเองนะครับ ในการพัฒนาหน่วยนะครับ ท่านผู้บังคับการศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลางหนองสาหร่ายนะครับ ท่านปัจจุบันก็ พลตำรวจตรีศักดิ์พีเพียวพานิช หรือเรียกสั้นๆก็ท่านผู้การหนุ่มนะครับ ผู้การหนุ่มก็เข้ามาพัฒนาหน่วย นะครับ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ดีมากๆนะครับ นี่ครับท่านก็เอาต้นไม้มาลงนะครับ ท่านผู้การ ก็มีความรู้นะครับ ด้านการจัดสวนตกแต่งนะครับ โดยตัวท่านเองก็ทำไว้ที่บ้านนะครับ ท่านก็บอกว่าจะทำให้ที่ทำงานก็ ให้บรรยากาศเหมือนกับเราได้อยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ทั้ง พ่อบ้านแล้วก็ข้าราชการตำรวจนะครับ ครูฝึกนะครับ ก็ช่วยกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นลงหญ้านะครับ อันนี้เขาก็เรียกหญ้าอะไรนะ ปอนหญ้าอะไรนะ แฝก อะไรนะ แฝกอเมริกัน หรือหญ้าอะไร หญ้าฝรั่งโอ้หญ้าฝรั่งนะครับ นี่พี่บอลก็ลงอยู่นะครับ นี่ครับก็เป็นแนวนะครับ หญ้าฟอสฟอรัสโอ้ฟอสฟอรัสด้วยเหรอ นี่ก็มานะครับ
เหมือนไดโนเสาร์อ่ะ
โอ้ย
ชื่อมัน
อันนี้โหนี่ดอกแดงๆนี่สวยงามนะครับ นุ่นก็ ผู้กองบินไกลนะครับร้อยตำรวจเอกบินไกลบัวโรยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ควบคุมดูแล การปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ นะครับ ได้มาควบคุมด้วยตนเอง ไอ้ดอกแดงนี้อะไรผู้กอง
อ๋อนี่เป็น ดอกประทัดแตกครับ
โอ้ดอกวัวแตกนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม
พวกนี้จะชอบแดดครับพวกนี้
อ๋อครับ
ดอกไม้พวกนี้
นี่ครับต้องได้ผู้กองบินนะครับ ซึ่งมีความรู้ความสามารถนะครับ
เป็นต้นหูปลาช่อนครับ
ในการดูแล ตรงนู้นสวยๆนั่นอะไรครับเนาะ
ดอก
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ต้นหูปลาช่อน
อ๋อผู้กองบอกว่าเป็น ต้นหูปลาช่อนนะครับในโซน นี้นะครับเอามาลงนะครับโซนบ้านรับรอง เดี๋ยวครั้งต่อไปผมก็จะ ไปถ่ายในโซน สถานที่ตั้งพุทธวิโมกข์นะครับซึ่งก็ปรับปรุงได้เยอะนะครับ
เดี๋ยวจะไล่ปลูกตามบ้านพักรับรองให้หมดทุกหลังเลยครับ
นี่ครับเห็นไว้ครับ
ไล่ไปทีละหลังละหลัง
ก็ปรับไปแล้วนะปรับปรุงไปแล้ว อย่างที่ผู้กองบินท่านบอกนะครับว่า ต่อไปก็เป็นหลังต่อไปนะครับนี่ครับ ปรับพื้นที่ไปแล้วนะครับปรับพื้นที่ไปแล้ว นะครับในโซนของบ้านพักรับรองนะครับ นี่ครับเพื่อเตรียมลง ต้นไม้ทั้ง ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ บ้านรับรอง A นะครับบ้านรับรอง B นะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ ต้นไม้ซึ่งเป็น คำสั่งหรือก็เป็นท่านผู้การนะครับท่านผู้การก็ ให้มาเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อ ลงจัดแต่งนะครับจัดแต่งพื้นที่นะครับ ให้สวยงามและร่มรื่นนะครับก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ บางโซนก็อนุบาลเอาไว้นะครับ นี่ก็ทำ นะครับ นี่คือโซนของบ้าน รับรองนะครับ ทั้งหมดนะครับโซนนี้นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มของ ต้นไม้ดอกไม้ประดับนะครับที่จะมา ใช้ในการตกแต่งพื้นที่นะครับ จัดพื้นที่นะครับ ให้มีความร่มรื่นและก็สวยงามนะครับ นี่เป็นนโยบายของท่านผู้การเลยนะครับ ท่านผู้การหนุ่มครับพลตำรวจตรีศักดิ์พีเพียวพานิชนะครับผู้บังคับการศูนย์ฝึก ยุทธวิธีตำรวจกลางนะครับท่านก็เข้า มาพัฒนานะครับ ปรับปรุงพื้นที่ให้ สวยงามน่าอยู่นะครับ อยู่นะครับ ปรับปรุงไปมากนะครับ ไปในทางที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาถ่าย ให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเปลี่ยนแปลง มาก ขนาดไหนนะครับ นะฮะ นี่ก็มาถ่ายเอาไว้ นะครับ นี่ครับ นี่ทั้ง ทีมของพ่อบ้านแล้วก็ ครูฝึก นะครับก็ช่วยกัน ดูแล ก็ปรับมาเรื่อยนะครับหลังของผู้บัญชาแล้วก็หลัง บ้านรับรองก็ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ครับก็ต้องจัดคนมาดูแลอยู่ตลอดนะครับ เนื่องจากเพิ่งปรับพื้นที่ไป นะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็ เริ่มจากหลังที่1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยว่าท่านผู้การ ท่าน ให้ปรับภูมิทัศน์ นะครับ
น้ำเฮียไปแล้ว น้ำเฮียไปแล้วน้ำเฮียไปแล้ว
อันนี้ โอ้อันนี้มีมะพร้าวนะครับมะพร้าวอันนี้ช่วย
สูตรเด็ดเลยครับเนี่ยสูตรเด็ดเลย
ให้คนงานมีพลังนะครับ ทำงานต่อนะครับพ่อบ้านของเรานะครับพ่อบ้านของเราแล้วก็ทีมทำงานนะครับ เพิ่มพลังนะครับ ด้วยมะพร้าวครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า นะครับ เพิ่มพลังใช่ไหมนะ
เพิ่มพลังหน่อยครับ
มะพร้าวนะครับ นี่ครับ
พอยังวะครับ
นี่ก็เป็นการปรับปรุง
อย่างนั้นเนาะ
ภูมิทัศน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ